เรื่องเล่าดีๆ จากคดีปกครอง ตอน เจ้าหน้าที่แนะนำให้ย้ายไก่ออกจากพื้นที่ ฟ้องคดีเรียกค่าเสียหายได้หรือไม่ คดีปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายหนึ่ง ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล ที่ให้ย้ายไก่ไข่จำนวน 500 ตัวออกจากพื้นที่ โดยไม่มีการให้ปรับปรุงแก้ไขพื้นที่เลี้ยงก่อน และไม่มีการให้ระยะเวลาอุทธรณ์คำสั่ง ทำให้นายหนึ่งต้องบริจาคไก่ให้แก่โรงเรียน ซึ่งอยู่ห่างจากสถานที่ที่นายหนึ่งเลี้ยงไก่ออกไปไม่ถึง 500 เมตร เป็นเหตุให้นายหนึ่งได้รับความเสียหาย โดยเสียโอกาสในการขายไข่ไก่และขาดรายได้ จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้องค์การบริหารส่วนตำบลชดใช้เงินค่าเลี้ยงไก่ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจดำเนินการต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาเหตุเดือดร้อนรำคาญในพื้นที่ท้องถิ่นที่ตนรับผิดชอบดูแล ไม่ว่าจะเป็นการเรียกบุคคลให้ชี้แจงข้อเท็จจริง หรือส่งเอกสารหลักฐานเพื่อตรวจสอบ การเข้าไปในสถานที่ในเวลากลางวันเพื่อตรวจสอบ การแนะนำให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกำหนด การยึดหรืออายัดสินค้า หรือส่งของที่อาจเป็นอันตราย เพื่อประโยชน์ในการดำเนินคดี หรือในกรณีที่จำเป็นอาจทำลายได้ รวมถึงการเก็บหรือนำสินค้าเพื่อเป็นตัวอย่างในการตรวจสอบตามความจำเป็นโดยไม่ต้องใช้ราคา ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดเป็นการใช้อำนาจของฝ่ายปกครอง อันอาจกระทบต่อสถานภาพของสิทธิ์หรือหน้าที่ หรือมีผลบังคับตามกฎหมายต่อบุคคล เมื่อเจ้าหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่พิพาท และแนะนำให้ผู้ฟ้องคดีย้ายไก่ออกจากพื้นที่ จึงถือว่าเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมาย จึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ อันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมาย เมื่อผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายจากการลงทุนเลี้ยงไก่ และขาดรายได้ในการขายไข่ไก่ อันเป็นผลมาจากคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีจึงเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อน หรือเสียหายโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อันเนื่องจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดี และเมื่อผู้ฟ้องคดีมีคำขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้ค่าเสียหาย จึงเป็นคำขอที่ศาลกำหนดคำบังคับได้ ผู้ฟ้องคดีจึงเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาล ศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำสั่งให้รับคำฟ้องไว้พิจารณา ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th